สิบ ตุลาคมของทุกปี วันสุขภาพจิตโลก แต่เดิมคำว่าสุขภาพเรามักหมายถึงสุขภาพทางกาย แต่ในปัจจุบันได้เริ่มมีการสนใจเรื่องของจิตใจมากขึ้น ว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญต่อสุขภาพกาย ดังที่กล่าวว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ผู้ที่มีสุขภาพจิตดี หมายถึงผู้ที่สามารถปรับตนเองได้ให้อยู่ได้อย่างมีความสุขในโลก ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ผู้ที่มีปัญหาทางสุขภาพจิต มักจะก่อให้เกิดความยากลำบากในการติดต่อกับผู้อื่น อันเป็นเหตุให้มีปัญหาไปตลอดชีวิต ปัญหาสุขภาพจิตสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงของอายุมนุษย์ และปรากฏได้หลายรูปแบบ ประเทศที่มีประชากรมีปัญหาสุขภาพจิตนั้น นอกจากจะดูได้จากอัตราการป่วยด้วยโรคทางจิตที่มีจำนวนมากแล้ว อาจดูได้จากสถิติอื่นๆ ได้อีกด้วย เช่น อัตราการหย่าร้างสูง อัตราการฆ่าตัวตายสูง สถิติอาชญากรรมสูง และอัตราผู้ติดสุราหรือยาเสพติดสูง จะเห็นได้ว่าปัญหาสุขภาพจิตสามารถส่งผลกระทบให้กับสังคมเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อสุขภาพจิตเสื่อม สุขภาพกายก็จะพลอยทรุดโทรมตามไปด้วย ซึ่งก่อให้เกิดภาระแก่ครอบครัวที่ต้องคอยดูแลบำบัดรักษา จากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากสุขภาพจิต ทำให้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หน่วยงานที่มีชื่อว่าสหพันธ์สุขภาพจิตโลก ได้ประกาศร้องขอไปยังนานาประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย ให้กำหนดให้วันที่ สิบ ตุลาคมของทุกปี เป็นวันสุขภาพจิตโลก และให้ร่วมกันจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตนั่นเอง